สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจนนี่ รัชนกไม่หยุดสวยทำตาสองชั้นเสริมหน้าอกใหม่ช่วงนี้ใครที่อยากเสริมความสวยต่างก็ตบเท้าเข้าคลินิกเสริมความงามจิ้มโนนเติมนี่เพิ่มความมั่นใจให้กับตนเองหนึ่งในนั้นก็คือนักร้องชื่อดังเจนนี่ รัชนก สุวรรณเกตุหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นรอบนี้ขอเพิ่มความสวยแบบจัดหนักทำตาสองชั้นและเสริมหน้าอกตอนนี้ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งหลังจากออกจากการผ่าตัดก็มีน้องสาวและคุณแม่คอยดูแลทั้งนี้นักร้องสาวได้โพสต์รูปตนเองหลังพักฟื้นพร้อมกับบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจและไถ่ถามว่าเสริมหน้าอกกี่ซีซีพร้อมกับบอกว่าให้นักร้องสาวไปทำคิวเพิ่มอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ